สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ จากที่เราได้เรียนเรื่องการคูณมาแล้วเนี่ยนะครับ จากการที่เราท่องสูตรคูณด้วยเนี่ยเราก็จะพอจะทราบผลแล้วใช่ไหมครับ ผลคูณนะ ในวันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบจำนวนนะครับ โดยใช้เครื่องหมายนะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราดูคำสั่งนะครับ อ่านตามคุณครูนะครับ เปรียบเทียบ จำนวน โดยใช้ เครื่องหมาย เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับ เป็น2ขีดนะครับ และมากกว่าเครื่องหมายมากกว่านะครับ ให้ใส่ได้3เครื่องหมายเท่านั้นนะ ฟังคำสั่งดีๆนะครับ เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าก็จะเป็นแบบนี้ คุณมีทริคง่ายๆครับ ถ้าจำนวนฝั่งไหนมากกว่าเนี่ย ให้เราท่องไว้เลยนะครับ มากกว่าโดนกิน น้อยกว่าโดนแทง นะ โดนกินยังไงนะครับ ดู นี่ อันนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมครับ ในกรณีที่ ตัวอย่างนะ อันนี้ 10 ฝั่งนี้ 10 มากกว่า 2 เห็นไหมครับ 10 จะโดนกินนะครับ เห็นไหมครับ ให้นึกว่าเป็นฟันปลาฉลาม นะ นี่นะ สมมติให้เป็นฟันปลาฉลามนะครับ นี่ ปลายฟันจระเข้ก็ได้นะครับ เห็นไหม จำมาให้ดี ไอ้ฝั่งเนี้ยที่โดนกินเนี่ย มันจะต้องมากกว่าเห็นไหมครับ10มากกว่า2เห็นไหมฝั่งน้อยมันเป็นไง มันก็จะโดน แทงเข้าไปเห็นไหมครับปลายลูกศรจะชี้ไปเห็นไหม จำไว้ดีท่องตามคุณครูมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงเห็นไหม2ไปกิน10เลยเห็นไหมครับเพราะมันหิวมันน้อยกว่านะครับ มาดู ต่อมาเครื่องหมายเท่ากับในกรณีที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมี จำนวนเท่ากันเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว10ฝั่งนี้10ฝั่งนี้ก็10แบบเนี้ยเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าล่ะ ในกรณีที่น้อยกว่าถ้าอย่างเป็น ฝั่งนี้เป็น2นะ2กับ10สลับกัน เราจะใส่เครื่องหมายอะไร เราก็จะใส่เครื่องหมายอะไรมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงนี่ กลับด้านกันเห็นไหม เห็นไหม10ก็จะโดนกินทันทีเห็นไหมครับ ไอ้2ก็โดนแทงเห็นไหมครับอันนี้เราเรียกเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ4คูณ5เขาบอกว่ามากกว่า8คูณ2เราก็มาดูที่ตารางสูตรคูณของเราเลยนะครับ4คูณ5ได้เท่าไหร่4คูณ5ได้20 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20นะครับ4คูณ5ได้20เขาบอกมากกว่า8คูณ2อ่ะ8คูณ2ได้เท่าไหร่ดูสูตรคูณแม่8เลย8 1 8 8 2 16นะครับ 16 2คูณ8ก็ได้ 16 เหมือนกันใช่ไหมเราเรียนเรื่องการสลับที่การคูณมาแล้วนะครับความหมายคือเท่ากันผลลัพธ์นะครับเพราะฉะนั้น20มากกว่า16เห็นไหม20ก็จะโดนกินทันทีเห็นไหมครับฝั่งนี้จะโดนกินนะครับ ไม่งงเนาะ20มากกว่า16นะครับ ต่อมาข้อที่1ครับลองทำนะ7คูณ5เป็นยังไงกับ5คูณ5มาเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าให้เติมได้3เครื่องหมายเท่านั้น เครื่องหมายนี้เครื่องหมายนี้เครื่องหมายนี้นะครับ เท่ากับมากกว่าน้อยกว่านะครับ อ่ะต่อมาครับอ่ะดูเลยเราก็ท่องสูตรคูณเลย7คูณ5ได้เท่าไหร่ครับท่องแม่สูตรคูณเลย7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35ใช่ไหมครับ7 5 35เราก็ใส่จำนวนไว้ด้านบนนะครับ แต่แล้วยังใส่เครื่องหมายไม่ได้นะครับเราต้องพิจารณาด้านขวาก่อนนะครับโดยหาผลคูณของ5คูณ5เห็นไหมครับ5คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5คูณ5ได้25นะครับ25เพราะฉะนั้น35กับ25อะไรมากกว่า35ใช่ไหมครับมากกว่าจะโดนกินอ้าวทำปาก จระเข้เลยนะครับนี่นะครับมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงเห็นไหมครับ25ไปกิน35แล้วเห็นไหมครับ เนาะไม่งงเนาะ ต่อมาข้อที่2ครับ9นะครับคูณ3ใส่เครื่องหมายอะไร ฝั่งนี้เป็น3คูณ7นะครับ เราก็ลองมาหาผลคูณเลย9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ ถ้าใครยัง ท่องสูตรคูณไม่คล่องครูอนุญาตให้เปิดนะครับ เปิดสูตรคูณดูได้นะครับ เดี๋ยวครูเปิดสูตรคูณเทียบไปให้ด้วย ดู9คูณ3นะครับบางคนยังท่องไม่ได้นะครับ9คูณ3สังเกตเลย9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ9คูณ3ได้27นะครับ9คูณ3ได้27เลย นะครับ เขียนเลยครับ27 9 3 27นะครับ เขียนด้านบนตรงนี้นะไม่ใช่ เขียนตรงนี้นะครับเขียนแสดงจำนวนไว้จะได้ไม่ลืมนะครับ ต่อมาครับ3คูณ7ฝั่งนี้เป็น3คูณ7เราหาผลคูณที่3คูณ7ได้เท่าไหร่ เราดูเลย3คูณ7หรือว่า7คูณ3ก็ได้นะครับ เราเรียนเรื่องสมบัติการคูณแล้วเห็นไหมครับ7คูณ3หรือว่า3คูณ7สลับที่กันได้ผลลัพธ์ได้เท่ากันคือ21นั่นเองนะครับ 21แล้วก็มาเขียนเลย3คูณ7ได้21หรือ7คูณ3นั่นแหละเหมือนกันนะครับผลลัพธ์ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้น27เป็นยังไงกับ21มากเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ เราก็ต้องเอาไปกินนะครับเอานึกภาพง่ายๆมากกว่าโดนกินเอาทำปากกินเลยไอ้ฝั่งนี้โดนกินแน่นอนนะครับเพราะมันมากกว่า นี่เราก็จะได้เครื่องหมายมากกว่าแล้ว27มากกว่า21นะครับ ต่อมาข้อที่3ครับ4คูณ4นะครับควรเปรียบเทียบกันครับกับ6คูณ4อะไรมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราก็ท่องสูตรคูณเลย4 4 4คูณ4นะครับเราก็ท่องเลย4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 10 4 4 10อะไร16นั่นเองดูสูตรคูณก็ได้นะครับ4 4 16อีกฝั่งหนึ่ง6คูณ4 6คูณ4ได้เท่าไหร่6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24นะครับ6 4 24จะเห็นว่าเป็นไง16มันน้อยกว่า24นะครับเราก็ทำปากไปกิน24เลยนะครับน้อยกว่าจะโดนแทงเห็นไหมครับเอาปลายแหลมไปให้ฝั่งน้อยนะครับ ก็จะได้แล้วเครื่องหมายนะครับ น้อยกว่าเราก็จะอ่านว่า16น้อยกว่า24นะครับ ต่อมาข้อที่6ครับ6คูณ0เป็นยังไงกับ6คูณ1หลายคนงงจำไม่ได้นะครับอะไรคูณ0ก็ต้องได้0ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างสักครู่หนึ่ง ในกรณีที่เป็นจำนวน0นะครับ พูดตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการคูณ0ตัวอย่างครูมีกล่อง5ใบด้านในไม่มีจำนวนไม่มีของใส่เลยก็คือ0 0 0 0เพราะฉะนั้นเวลาครูจะเอามาบวกก็คืออะไร0บวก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 0กี่ครั้ง5ครั้งนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ5คูณ0นั่นเองเห็นไหม5กลุ่มของครูก็คือ5คูณ0แต่ของด้านในครูไม่มีนะ ได้เท่ากับ0เพราะอะไรก็เอา0บวก0ไม่มีบวกไม่มีไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้นอะไรที่คูณกับ0ก็จะได้เท่ากับ0นะครับ เดี๋ยวลองมาดู เพราะฉะนั้นแล้วนะครับแบบฝึกหัดของเรา6คูณ0ก็จะต้องได้เท่ากับ0นั่นเองนะครับ6คูณ0ได้เท่ากับ0นะ เพราะฉะนั้น6คูณ1ฝั่งนี้6คูณ1ก็ได้6 6คูณ1ได้6นะ6 1 6เวลาเราท่องสูตรคูณ จำได้ไหม เวลาเราท่องสูตรคูณอ่ะ6คูณ1ได้6ใช่ไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ1คูณ6หรือ6คูณ1ก็ได้6นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่5นะครับ5คูณ8นะครับ5คูณ8เดี๋ยวยังไม่ได้เฉลยข้อนี้เลย0กับ6อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า0น้อยกว่า6แน่นอนเพราะฉะนั้นอะไรมากกว่าจะต้องโดนกิน อะไรน้อยกว่าจะต้องโดนแทงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ0น้อยกว่า6นะครับ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อมาครับข้อที่5ครับ5คูณ8กับ8คูณ5นะครับ5คูณ8กับ8คูณ5เราเรียนมาแล้วนะครับเรื่องสมบัติการสลับที่ใช่ไหมครับ5คูณ8ได้เท่าไหร่5 8 40ใช่ไหม5 8 40 8 5ก็40เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมสลับที่ป่ะเข้า สมบัติการสลับที่เลยไหมอะไรที่การคูณเนี่ยเมื่อสลับที่กันผลลัพธ์ก็ได้เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเติมเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองเพราะว่าผลคูณมันเท่ากัน นะ หมายเครื่องหมายเท่ากับ2ขีดนะครับ เดี๋ยว4ข้อนะเดี๋ยวลองฝึกทำด้วยตัวเองนะครับอะไรคูณ0ได้0นะในครูใบให้เลยนะครับ4ข้อนี้นะครับลองฝึกทำด้วยตัวเองนะทำไม่ได้ลองคอมเมนต์บอกครูมานะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มให้นะครับ ต่อมาที่ด้านล่างนะครับ ชุดที่2นะครับคำสั่งนะครับเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าเหมือนเดิมมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงท่องไว้ให้ดีนะครับ ตัวอย่างนะครับจะมีผลลัพธ์มาให้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี คำถามเรื่องการคูณนะครับเป็น ตัวเลขอยู่ด้านขวานะครับ บางทีก็สลับด้านซ้ายด้านขวานะนักเรียนต้องหาผลคูณด้านที่เรายังไม่รู้นะครับแล้วเอาจำนวนเนี่ยมาเปรียบเทียบตัวอย่างข้อที่1เนี่ย45นะครับเขาบอกว่า น้อยกว่า7คูณ7เห็นไหมน้อยกว่าโดนแทงนะครับเราก็ดูก่อน7คูณ7ได้เท่าไหร่7 7 20เท่าไหร่ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49นะครับ7 7 49เพราะฉะนั้นฝั่งคูณ7 7คูณ7เนี่ยมีค่าเท่ากับ7 49 49 กับ 45 อะไรมากกว่า 49 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น 45 มันน้อยกว่า 49 เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าโดยเอานี่ ไปกิน 49 แล้วก็ไปแทง 45 นะครับ ต่อมาข้อที่ 1 ครับ 24 ฝั่งนี้ 24 นะ ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่ง8คูณ4 24ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับรอเปรียบเทียบอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องท่องแม่สูตรคูณ8คูณ4 8คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32นะครับ32แบบนี้24กับ32 24เป็นยังไงน้อยกว่าเพราะฉะนั้นน้อยกว่าโดนแทงแน่นอน ไอ้ฝั่งน้อยโดนแทงนะครับเอาลูกศรไปทิ่มมัน ไอ้ฝั่งมากโดนกินเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น24น้อยกว่า32นั่นเอง ต่อมาครับ9คูณ6เป็นยังไงกับ49ฝั่งนี้49ไม่ใช่4คูณ9นะอันนี้เป็นจำนวนที่เขาหามาให้แล้ว49นะครับ จำไว้นะครับเราก็ต้องหาอีกฝั่งหนึ่งก็คือ9คูณ6 9คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54ใช่ไหมครับ54เราเขียนไว้กันลืม นะดูแม่สูตรคูณเลย9คูณ6นะครับ9 6 54 54เป็นยังไงกับ49 54มากกว่าใช่ไหมครับ54มากกว่าเพราะฉะนั้นมากกว่าโดนกิน ฝั่งไหนมากกว่าฝั่งนี้โดนกินเลย ครับฝั่งน้อยโดนแทงเห็นไหมครับ เราก็จะอ่านว่า54มากกว่า49นั่นเอง ต่อมาครับข้อที่3นะครับ5คูณ4กับ18นะครับจำนวนคือ18นะครับเราต้องมาเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูแม่5เลย5คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4เท่าไหร่ครับ5 4ก็20ใช่ไหมครับ5 4 20 20กับ18 20เป็นยังไงครับมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าใช่ไหมครับ มากกว่าก็โดนกินเลยมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงนะครับ เราก็จะอ่านว่า20มากกว่า18นะครับ ข้อนี้ลองข้อ4ลองฝึกทำเองเดี๋ยวครูช่วยข้อ5นะครับข้อ5ครับ9คูณ9เท่ากับ หรือมากกว่าหรือน้อยกว่า เราก็หาเลยนะครับ81นี่เราไม่ต้องยุ่งแล้ว81ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้นะครับก็คือ9คูณ9 9คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ เราท่องแม่สูตรคูณเลย 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 นะครับ 9 9 81 เอ๊ะ เห็นไหมเอ่ย 81 ฝั่งนี้ก็ 81 เพราะฉะนั้น 2 ฝั่งเป็นยังไง เท่ากันนะครับ เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับก็คือขีด 2 เส้นแบบนี้นะครับ เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เดี๋ยวมีอีก4ข้อ 5 ข้อนี้หนูลองฝึกทำด้วยตัวเอง ดูสูตรคูณด้านขวาแล้วมาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า จำไว้ให้ดีมากกว่าโดนแทงน้อยกว่า เอ้ยมากกว่าโดนกินน้อยกว่าโดนแทงนะครับจำไว้ให้ดี ฝั่งแหลมไปทิ่มฝั่งน้อย เห็นไหมครับไอ้ฝั่งมากกว่าก็จะโดนงับกินเห็นไหม มือกินเห็นไหมครับ 5 ข้อนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามครูได้ครับสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ